อันนี้เป็นการเซตตั้งค่าหน้าแรกนะตั้งของ Versus เทียง Versus ตัวนี้เป็นของเครื่อง Mitsubishi 4G
สี่
664 4G64 นะครับ ตัวแรกเลยชนิดติดตั้งแก๊สก็
ซื้อปีที่แล้ว ปีนี้ 65
LPG รอบเนี่ยเราตั้งไว้
เอ้า
600 ของเดิมตั้งไว้ 1,600 ใช่ไหมตั้งไว้ 1,600 เนี่ยมันเป็นไงครับ
แมน มันก็ดับเลยครับ
มันต้อง เวลามันเข้าแก๊สแล้วมันค่อยดับเพราะว่า เราไปใช้สายสีน้ำเงินออกจากกล่อง ECU แก๊สมาตัดปั๊มมันก็เลยดับใช่ยัง เพราะฉะนั้น เราก็ตั้งให้มัน ไม่เกินรอบเดินเบาของเดิมอ่ะเครื่องยนต์ตอนนี้อยู่ประมาณ800ใช่ไหม750 805 800ประมาณนี้
ไม่มีโหลด
อันนี้เราก็เลือกตั้งที่600นะ ของคอยก็มีหลากหลายนะมีคอยตัวเดียว ขออนุญาตให้ดูนะ โอเคอย่างมีคอยตัวเดียว2สูบคอยตัวเดียว3สูบ4สูบ5สูบตามนี้นะของตัวนี้เป็นแบบ1ตัวต่อ1สูบนะครับคอยประจำสูบอุณหภูมิแก๊สตั้ง45หน่วงเวลา20นะระยะเวลาในการเปลี่ยน ระหว่างสูบ 0.5 เปลี่ยนไปเป็นแก๊ส ก็40กิโลพา40กิโลพาก็ประมาณ 0.4 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรหมายถึงแรงดันแก๊สหมดนะ
ลอยไปเลย
อันนี้หัวฉีดนะหัวฉีดแก๊สก็เลือกตามที่ลงไป
แล้ว
ระยะเวลา
เป็นซื้อเลย
ในการวอร์มหัวฉีด30นะ ชนิดของแรงดัน
หนึ่งโล
ก็เซตตามค่าอุปกรณ์นะเซตตามค่าอุปกรณ์นะครับอันนี้หน้าแรกหน้าถัดมาจอแสดงผล ให้ดูนะ อันนี้ก็ รอบอยู่ที่ 727หัวฉีดแก๊สเขาทำให้ดูนะครับ
7
แก๊สสีอะไรนะ
แก๊สสีน้ำเงิน
แก๊สสีน้ำเงิน น้ำมันสีแดง ก็ให้ดูว่าอุปกรณ์ทำงานยังไงอยู่หน้านี้ไม่มีอะไร จูนอัตโนมัตินะเราก็ไปเริ่มตรงนี้นะครับการจูนอัตโนมัติของเราไม่จูนอันนี้เป็นข้อมูลเดิมให้มาดูเฉยๆต่อไปการสร้างแมป
เราไม่จูน
อันนี้ของเก่าเขาจูนได้ดีมากนะครับเส้นน้ำเงินแดงนี่ทับกันตลอดแนวเลยคือยัง อันนี้ต้องไปวิ่งจูนคือยัง
จูนสามครั้ง
นะครับ อันนี้จูนได้ดีมากคือยัง ปกติแล้วเส้นน้ำเงินนะดอทน้ำเงินกับสีแดงต้องทับกันเป๊ะเลยนะอันนี้ก็จูนได้ดีนะ การแก้ไข นะ อันนี้เป็นกราฟ34ก็คือเดินเบาไม่มีโหลดก็ยังจุด34 เห็นไหมครับ
ตอนนี้มีโหลด
นะถ้ามีโหลดลองเข้าโหลดให้หน่อยดิ
เข้าให้ละ
เข้าหน่อย หักพวงมาลัย
หักไว้แล้วไง ครับพี่ครับ
นี่ถ้าจุดมีโหลดก็ยังนะ มีโหลดก็คือ4 5เนี้ยก็ยังนะ นี้นะครับ เอาไว้สำหรับ test พอ ต่อไป พอนะไม่มีโหลดนะ บอกเขาไม่มีโหลด
ไม่มีหลอดไม่มีหลอด
อันนี้เอาไว้จูนนะ จูนตารางนะ อันนี้ก็สถานะของแก๊สที่ในถังนะครับ นะ <coughs> รหัสความผิดพลาดไม่มีนะการซ่อมมีไหมไม่มี ข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลในการติดตั้ง หลังจากนั้น ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะบันทึกข้อมูลก็มาเก็บตรงนี้นะครับเนี่ยแฟ้มเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับ เก็บค่าปุ๊บเนี่ยแล้วก็ save ลงไป มา save ไว้ตอนนี้ผม save ไว้ตัวนี้นะของเดิมก็ save ไว้เรียบร้อยอันนี้ไม่ save นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆของ Versus โอเคขอบคุณครับถ้าอยากเรียนติดตั้งแก๊สก็ทักมาครับ 0815140369 0815140369 ทักมา โอเค